ต้นคะน้า ข้าวปุ้นเส้นน้อยงาม กาดคอส กินยามใดก็ม่วนเนาะแนวนี้ ป๊าด พี่น้อง เส้นงามๆ พี่ ตอนบักหอย แซ่บๆกันพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนครับผม เดี๋ยวพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินตำซั่วหอยนางรมพี่น้อง หอยนางรมสดๆ ตัวใหญ่พี่น้อง ตำใส่น้ำปลาร้าจวดๆ นัวๆ พี่น้อง แกล้มยอดผักกระถินพี่น้อง คะน้าอ่อนแหน่ แคบหมูนำ ผักกาดคอสนำพี่น้อง มา แซ่บๆ จวดๆ นัวๆ บ่าวบ้านนา โอ้ย นัวๆ จวดๆ พี่น้องนะ พริก เอ้า ใส่หอยนางรมก่อนนี่ หอยนางรม น้ำปลาร้านัวๆ หวานจ๋วยเลยคำแรก ตำซั่วหอยนางรม ต้นคะน้า สุดยอดพี่น้อง จวดๆ นัวๆ ข้าวปุ้นเส้นน้อยงาม อย่างนัวเลย กาดคอส มือพี่น้องตักเอา <laughs> บ่มือนะบ่าวบ้านนาเนี่ย กินยามใดก็ม่วนเนาะแนวนี้ ป๊าด พี่น้อง เส้นงามๆ พี่ ตอนบักหอย เบิ่ง พริกใส่จวดๆ แซ่บๆกันพี่น้อง นัว ยอดกระถินอ่อน สุดยอดหลาย เส้นเนี่ยมักแฮงพี่น้องเอ้ย เส้นงามๆ บ่สวยแซ่บ นัวๆ หอยนางรมสดๆเลย หวานจ๋วยๆ เผ็ดๆ นัวๆ พี่น้องนะครับ ทะเลลุยปลาร้า หอยนางรมนะ กรอบนัว สดๆ นัวๆ พี่น้อง น้ำปลาร้าหอมๆ คะน้าลำอ่อนๆ พี่น้อง กรอบๆ เลย เปิดพุ่นนะ กินยามใดก็แซ่บขนมเส้นน่ะ เปรี้ยวเน่า <laughs> ขมจังเลยพี่น้อง เปรี้ยวเน่า แต่ว่าหอยนี่ปาด หวานจ๋วยเลยแหละ อย่าใส่มือเด้อครับผม ใส่มือนำ ใส่ช้อนพร้อม บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สดแฮง คะน้าอ่อนๆ หวานดีครับ กรอบๆ เข้าตาพี่น้อง ซีฟู้ดกับน้ำปลาร้าเนี่ย ถืกกันคัก แซ่บแฮง พุ้นน่ะ สามตัวท้ายพี่น้อง หอยนางรมสามตัวท้าย ทั้งกินทั้งสะอื้นเลย ยอดกระถินอ่อนๆเนี่ย เข้ากันปานหยัง จวดๆนัวๆพี่น้อง คือเก่าคือหลัง คือเดิม กรอบคักแคบหมู สุดยอดครับพี่น้อง จวดๆนัวๆ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บดอก ตำซั่วหอยนางรมพี่น้อง สดๆเลย แกล้มผักกระถินอ่อนๆ ยอดคะน้าอ่อนๆ แซ่บๆ จัดเป็นเมนูจวดๆมาฝากพี่น้องครับผม พี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ แชนแนลนำเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นั่นแหละครับ ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนากราบขอโทษขออภัยนำครับผม ไว้พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ